พระเยซูไม่ใช่นบีอีซา ผู้ชายสองคนนี้มีความแตกต่างกันมากเกินกว่าที่จะเป็นคนคนเดียวกัน วันนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า พระคัมภีร์ไบเบิลเป็นหนังสือที่บันทึกเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าพระเยซู ในขณะเดียวกันคัมภีร์อัลกุรอานก็ได้บันทึกเรื่องราวของผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่านบีอีซา ซึ่งโดยทั่วไปแล้วทางฝั่งมุสลิมก็จะอ้างว่าทั้งสองคนนี้เป็นบุคคลคนเดียวกัน แต่เมื่อเราลองอ่านคัมภีร์ทั้งสองเล่ม เราจะพบข้อแตกต่างจำนวนมากของชายสองคนนี้เกินกว่าที่จะเป็นคนคนเดียวกัน วันนี้ผมจะนำเสนออย่างน้อย 7 สิ่งที่ทั้งสองคนนี้แตกต่างกัน เรามาดูด้วยกันครับ ประการที่ 1 สถานที่เกิด ในคัมภีร์อัลกุรอานบันทึกว่านบีอีซาเกิดในที่ที่ห่างไกล และก็ใกล้ต้นอินทผลัมนะครับ อยู่ในบทที่ 19 ข้อ 22 เขียนว่า She conceived him and withdrew with him to a remote place นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนางมารยัมเนี่ยก็เจ็บนะครับ แล้วก็เหมือนกับขยับตัวนะครับ ไปทางใกล้ๆต้นอินทผลัม แล้วก็ได้กินผลไม้จากต้นอินทผลัมนะครับ นั่นคือในอัลกุรอาน ในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ บันทึกว่าพระเยซูเกิดที่เมืองเบธเลเฮมนะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 2 ข้อ 4 นะครับ โยเซฟเดินทางจากนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เบธเลเฮมแคว้นยูเดียนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพงศ์พันธุ์ของเชื้อของดาวิดใช่ไหมครับ แล้วก็ขณะนั้นเนี่ยนางมารีเนี่ยก็ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรนะครับ เอาผ้าอ้อมพันไว้และวางไว้ในรางหญ้า ดังนั้นนี่คือความแตกต่างนะครับ ในอัลกุรอานบอกว่านบีอีซาเกิดที่ที่ห่างไกลใต้ต้นอินทผลัมนะครับที่คัมภีร์ไบเบิลบอกว่าพระเยซูเกิดที่เมืองเบธเลเฮม และเกิดในรางหญ้า ประการที่ 2 เป็นทารกที่พูดได้ ในคัมภีร์อัลกุรอานบันทึกว่านบีอีซาพอเกิดมาเป็นทารกก็พูดได้เลยนะครับ อยู่ในบทที่ 19 ข้อ 30 กล่าวว่า Jesus declared, I am truly a servant of Allah. He has destined me to be given the scripture and to be a prophet. ก็คือว่าในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่านบีอีซาเนี่ยจะได้รับคัมภีร์จากอัลเลาะห์แล้วก็จะได้เป็น prophet คือตัวนบีอีซาพูดเองเลยตอนเป็นทารกนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ในคัมภีร์ไบเบิลไม่เคยกล่าวถึงเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าคริสเตียนได้ฟังเหตุการณ์นี้ก็จะงงว่าอยู่ในไบเบิลด้วยหรอนะครับ ซึ่งไม่อยู่นะครับ ประการที่ 3 ทำการอัศจรรย์ปั้นนกมาจากดิน ในคัมภีร์อัลกุรอานบทที่ 3 ข้อ 49 บันทึกว่า I will make for you a bird from clay, breathe into it and it will become a real bird ก็คืออัลเลาะห์บอกกับนบีอีซาว่า อัลเลาะห์เนี่ยจะให้นบีอีซาเนี่ยปั้นนกมาจากดิน แล้วก็จะใส่ลมหายใจเข้าไป แล้วดินตัวนั้นก็จะกลายเป็นนกจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกในอัลกุรอานว่านบีอีซาจะทำแบบนั้น ในขณะที่ในไบเบิลไม่มีเหตุการณ์นี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เหตุการณ์นี้มีอยู่ในหนังสือที่เรียกว่าเป็น Gospel of Thomas นะครับ ซึ่งนักวิชาการมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสายนอสติก แล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจากทางฝั่งคริสเตียน ประการที่ 4 รับหนังสือ ในคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวว่านบีอีซาจะได้รับหนังสือมาจากอัลเลาะห์นะครับ ในบทที่ 5 ข้อ 46 กล่าวว่า We sent Jesus son of Mary confirming the Torah ก็คือว่านบีอีซาเนี่ยที่เป็นลูกของนางมาริยัมเนี่ยจะได้รับการจะมาเพื่อยืนยันนะครับในคัมภีร์เตารอตหรือโทรานะครับ And we gave him the gospel containing guidance and light และนบีอีซาเนี่ยจะได้รับหนังสือนะครับมาจากอัลเลาะห์โดยตรงนะครับที่จะบันทึกเรื่องบันทึกเกี่ยวกับการนำทิศนำทางและแสงสว่าง A guide and a lesson to the God fearing ก็คือจะนำทางคนที่ ยำเกรงพระเจ้ายำเกรงอัลเลาะห์ให้กลับมาหาอัลเลาะห์นั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องราว ของการรับหนังสือของนบีอีซาในอัลกุรอาน แต่เรื่องราวนี้ไม่มีในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ในคัมภีร์ไบเบิลไม่เคยบันทึกว่าพระเยซูได้รับหนังสือมาจากพระเจ้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว จุดที่น่าสนใจคือคำว่า gospel นะครับ ในภาษาอาหรับเนี่ยใช้คำว่าอินยีนนะครับ ซึ่งถูกแปลภาษาอังกฤษว่า gospel ซึ่งคำว่า gospel ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมาจากภาษากรีกใช่ไหมครับ ที่มาจากคำว่า euangelion นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าพระกิตติคุณนั่นเอง ซึ่งคริสเตียน ก็จะหมายถึงพระกิตติคุณทั้ง 4 เล่ม ก็ได้แก่มัทธิว มาระโก ลูกา และก็ยอห์นนะครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือว่าพระธรรมมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์นเนี่ยมีสไตล์การเขียนเป็นแบบเรื่องเล่าหรือ narrative นะครับ ไม่ได้เขียนแบบในเชิงเป็นนำทิศนำทางหรือเป็น guidance นะครับ ดังนั้นเนี่ยในตรงจุดนี้จะมีคริสเตียนจำนวนหนึ่งนะครับ จะมองว่าท่านนบีเนี่ยเข้าใจความหมายของคำว่าอินยีนผิดนะครับ โดยมองว่าอินยีนเนี่ยเป็นหนังสือเป็น guidance ทั้งที่มันเป็นเพียงแค่ narrative นั่นคือประการที่4นะครับ ประการที่ 5 และเป็นประการที่สำคัญมาก นั่นคือการถูกตรึงกางเขน ในคัมภีร์อัลกุรอาน บันทึกว่านบีอีซาไม่ได้ถูกตรึงที่กางเขนนะครับ แล้วก็แต่ถูกทำให้เหมือนเป็นอย่างนั้น ในบทที่ 4 ข้อ 157 กล่าวว่า but they they หมายถึงชาวยิวนะครับ they neither kill nor crucify him, it was only made to appear so ก็คือนบีอีซาเนี่ย ไม่ได้ถูกจัดการไม่ได้ถูกตรึงที่กางเขนนะครับแต่ถูกทำให้เหมือนอย่างนั้น They certainly did not kill him ชาวยิวไม่ได้จัดการตัวนบีอีซาจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่บันทึกในอัลกุรอานว่านบีอีซาไม่ได้ถูกตรึงที่กางเขนในขณะที่ในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเขียนชัดเจนและก็มีหลายข้อหลายตอนมากนะครับที่บอกว่าพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนมีข้อพระคัมภีร์มากมายแต่ผมขอยกในพระธรรมฟิลิปปีเนาะผมชอบข้อนี้ฟิลิปปีบทที่2นะครับ ข้อ6ถึงข้อ8นะครับบอกว่า ก็คือพระเยซูใช่ไหมครับผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาที่กางเขนงั้นตัวพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเขียนชัดเจนว่าพระเยซูถูกตรึงที่กางเขน จุดนี้สำคัญอย่างไรนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าการที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนเนี่ยมีทั้งหลักฐานเอกสารภายในก็คือหลักฐานของคริสเตียนเองแล้วก็เอกสารหลักฐานภายนอกซึ่งมาจากนักประวัติศาสตร์ ชาวโรมันนะครับเช่นโจเซฟัส ทักคิซัสและอีกมากมายหลายคนหลักฐานที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนมีจำนวนมากนะครับมีจำนวนมากจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่อัลกุรอานเขียนว่านบีอีซาไม่ได้ถูกตรึงเนี่ยมันจึงขัดกับความเชื่อพื้นฐานขัดกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่นักประวัติศาสตร์ใช้คำว่าเกือบทั้งหมดนะครับให้การยอมรับนั่นคือความแตกต่างประการที่5นะครับประการที่6การพูดถึงนบีมูฮัมหมัด ในคัมภีร์อัลกุรอานบันทึกว่านบีอีซาได้ทำนายได้พูดถึงนะครับการจะมาของท่านนบีมูฮัมหมัด อยู่ในบทที่61ข้อ6กล่าวว่า When Jesus son of Mary เมื่อนบีอีซาบุตรของมารยัมนะครับก็พูดกับชนชาติอิสราเอลบอกว่า I am truly Allah messenger ฉันเป็นคนที่อัลเลาะห์ส่งมาแน่ๆ confirming the Torah ก็คือมายืนยัน คัมภีร์เตารอตนะครับที่มาก่อนหน้าฉัน and giving good news of a messenger after me แล้วก็จะให้ข่าวดีว่าจะมี messenger อีกคนหนึ่งมาหลังจากฉัน whose name will be Ahmed นะครับก็หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดนั่นเองดังนั้นเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวว่านบีอีซาได้พูดถึงการจะมาในอนาคตของท่านนบีมูฮัมมัด ในขณะที่คัมภีร์ไบเบิลนะครับไม่มีสักครั้งเลยที่พระเยซูได้พูดถึงหรือกล่าวถึง ท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับแต่ในก็ตามแต่นะครับก็มีมุสลิมจำนวนหนึ่งนะครับพยายามเอ่ยอ้างว่าในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ16เป็นคำพูดที่พระเยซูพูดถึงท่านนบีมูฮัมหมัดซึ่งเรื่องนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วในตอนต้นนะครับพี่น้องก็สามารถไปกดฟังคลิปตอนนั้นได้นะครับนี่คือความแตกต่างประการที่6ประการที่7สุดท้ายแล้วนะครับ creation หรือ creator ในคัมภีร์อัลกุรอานระบุชัดเจนว่านบีอีซาเป็น creation กล่าวคือนบีอีซาถูกสร้างนะครับในบทที่3ข้อ59บอกว่า he created him from dust ก็คือนบีอีซาเนี่ยถูกอัลเลาะห์สร้างจากดินนะครับนั้นเนี่ย ในกรอบของอัลกุรอานนบีอีซาถูกสร้าง ในขณะที่คัมภีร์ไบเบิลนะครับบอกว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง อยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อ15ถึง17นะครับบอกว่า ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้างเพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้นโดยพระองค์นะครับ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่งและทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันโดยพระองค์นะครับนั้นในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยบอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้สร้างทุกสิ่งหรือเป็น creator นั่นเองดังนั้นจึงมีความแตกต่างกันอย่างมากในข้อนี้นะครับว่าคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่านบีอีซาถูกสร้าง แต่ในคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างทุกสิ่งเป็นอย่างไรบ้างครับระหว่างความแตกต่างทั้ง7ประการนี้ แตกต่างกันมากใช่ไหมครับแตกต่างกันมากจนกว่าที่จะเป็นคนคนเดียวกันได้ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ สำหรับคริสเตียนเนี่ยความแตกต่างนี้คริสเตียนเชื่อว่าเกิดจากความที่ท่านนบีเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดในเรื่องหลายๆเรื่องใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ย เขาจะอ้างว่าความแตกต่างเนี่ยเกิดจากการที่คริสเตียนเนี่ยไปบิดเบือนคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลรับการถูกบิดเบือนโดยคริสเตียนจึงทำให้เนื้อหาแตกต่างกันนะครับดังนั้นมันจะเกิดคำถามว่าคุณจะเลือกเชื่อเล่มไหน ระหว่างหนังสือพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม ที่เขียนในศตวรรษที่1ที่ห่างจากกางเขนเนี่ยไม่เกิน70ปี นะครับหรือคุณจะเลือกเชื่อคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนในช่วงศตวรรษที่7แน่นอนเนาะอยู่ห่างจากกางเขนเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี600ปีนะครับ คุณจะเชื่อเล่มไหนระหว่างหนังสือพระกิตติคุณที่มีสำเนาเป็นภาษากรีกซึ่งปัจจุบันนี้นับแล้วอย่างน้อยๆนะครับ 5,856 ฉบับ และก็รวมภาษาอื่นๆอีก 18,000 ฉบับรวมแล้วเนี่ยพระกิตติคุณเนี่ยมีสำเนาเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับ 13,986 ฉบับ นั่นคือจำนวนสำเนาของพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม หรือคุณจะเลือกเชื่อ อัลกุรอานที่มีสำเนาเนี่ยมีประมาณ60 fragments นะครับ ก็ต้องเลือกเชื่อเอานะครับว่าคุณจะเลือกเชื่อประวัติศาสตร์ของคัมภีร์เล่มไหนนะครับแต่ที่แน่ๆคือว่าคัมภีร์2เล่มนี้ บันทึกคน2คนนี้แตกต่างกันอย่างมากเกินกว่าที่จะเป็นคนคนเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ พระเจ้าของคริสเตียน ไม่ใช่พระเจ้าของมุสลิม ทั้งสองมีความแตกต่างกันมากเกินกว่าที่จะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน สวัสดีครับคำถามที่เรามักจะเจอบ่อยๆกับผู้เชื่อใหม่หรือผู้ที่เริ่มต้นในการศึกษาศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามก็คือคำถามที่ว่า คริสเตียนกับมุสลิมเชื่อพระเจ้าองค์เดียวกันไหม ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยคำตอบที่เหมาะสมคือ ทั้งสองความเชื่อนี้มองไปที่พระเจ้าองค์เดียวกัน แต่มีความเข้าใจในพระเจ้าแตกต่างกันนะครับเปรียบเสมือนกับอย่างนี้นะครับ เหมือนกับปากกานี้ใช่ไหมครับ คนสองคนเนี่ยมองไปที่ปากกาด้ามเดียวกัน แต่คนหนึ่งเข้าใจว่าปากกาเป็นสีน้ำเงิน อีกคนหนึ่งเข้าใจว่าปากกาเนี่ยเป็นสีดำก็คือมองไปที่ปากกาด้ามเดียวกันแต่มีความเข้าใจลักษณะของปากกา บางอย่างแตกต่างกันนะครับนั่นก็คือคำตอบที่ผมว่า ตรงไปตรงมาแล้วก็ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับก็คือว่าทั้งคริสเตียนและทั้งมุสลิมเนี่ย เรามองไปที่พระเจ้าองค์เดียวกัน แต่เราเนี่ยเนื่องจากคัมภีร์ทั้งสองเล่มเขียนถึงลักษณะของพระเจ้าบางอย่างเหมือนกันบางอย่างแตกต่างกัน บางอย่างที่เหมือนกันเช่นอะไรบ้างครับเช่น พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่ง พระเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจมากมายใช่ไหมครับ all power หรือเป็น omnipotence นะครับหรือพระเจ้าเป็นผู้ที่มีความรู้ทุกอย่างนะครับ all knowing หรือว่าเป็น omniscient พระเจ้าเป็นผู้ที่มีสภาพนิรันดร์พระเจ้ามีความเมตตามีความบริสุทธิ์มีความยุติธรรมและอีกมากมายที่เหมือนกันนะครับแต่ไงก็ตามแต่ มันไม่มีแค่ส่วนที่เหมือนกันถูกไหมครับ มันมีส่วนที่แตกต่างกันมากเช่นกันในคลิปนี้ผมจึงอยากจะนำเสนออย่างน้อยๆ4อย่างใหญ่ๆนะครับที่ พระเจ้าของคริสเตียนซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่ายาเวกับพระเจ้าของมุสลิมซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าอัลเลาะห์ มีความแตกต่างกันอย่างน้อยๆ4อย่างเรามาดูกันว่าทั้ง4อย่างนี้มีอะไรบ้างประการที่1ที่มาของคำศัพท์ หลายคนเข้าใจผิดนะครับนึกว่าคำว่าอัลเลาะห์เนี่ยเป็นชื่อของพระเจ้าของมุสลิมไม่ใช่นะครับ คำว่าอัลเลาะห์เป็นคำนามทั่วไปที่แปลว่าพระเจ้าเช่นเดียวกับคำว่าคนคำว่าจังหวัดคำว่าปากกาซึ่งเป็นคำนามทั่วไปนะครับซึ่งคำว่าอัลเลาะห์ในภาษาอาหรับก็ตรงกับคำว่าเอโลฮิมในภาษาฮิบรู ตรงกับคำว่า theos ในภาษากรีก ตรงกับคำว่า God ในภาษาอังกฤษ หรือตรงกับคำว่าพระเจ้าในภาษาไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จาก คริสเตียนนะครับที่อยู่ในประเทศที่พูดภาษาอาหรับนะครับ อย่างเช่น อินโดนีเซียหรืออื่นๆเนี่ย เขาก็จะเรียกพระเจ้าเนี่ยของเขาอัลเลาะห์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเป็นคำนามทั่วไป อย่างไรก็ตามแต่หากเราศึกษาที่มาของคำว่าอัลเลาะห์เราจะพบว่าคำนี้ถูกใช้ก่อนศาสนาอิสลามหลายร้อยปีในแถบอาระเบียนะครับ โดยที่ก่อนที่ศาสนาอิสลามจะมาเนี่ย อัลเลาะห์เนี่ยเป็นหนึ่งใน 360 ชื่อของพระเจ้าที่ถูกนมัสการ ที่ กาบะ ที่กรุงเมกกะนะครับ โดยที่อัลเลาะห์เนี่ยมีลูกสาว3ตนเนาะก็ได้แก่อัลลอตนะครับ อัลอูซา อัลมานัตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าของพระเจ้าของเผ่ากูเรชที่ท่านนบีอยู่นั่นเอง ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าท่านนบีเนี่ยน่าจะเลือกใช้คำว่าอัลเลาะห์เนี่ยแทนพระเจ้าที่ตนเองเชื่อ และก็ท่านนบีก็ได้ปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธแนวคิดของพระเจ้าหลายองค์เนาะหรือของโพลิเทสทั้งหมดเลย รวมไปถึงเรื่องราวของ ลูกสาวทั้ง3ตนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในอัลกุรอานบทที่ 53 ข้อ 19 ถึง 20 ส่วนพระเจ้าของคริสเตียนนะครับ มีชื่อว่ายาเวนะครับ คำนี้เหตุน่าจะมาจากเหตุการณ์ที่โมเสส เจอกับพระเจ้าที่พุ่มไม้ ซึ่งถูกบันทึกในอพยพบทที่ 3 ข้อ 14 ตอนนั้นเนี่ยโมเสสถามพระเจ้าว่าถ้าเกิดกลับไปหาชนชาติอิสราเอลเนี่ย จะบอกว่าเจอกับอะไรใช่ไหมครับ ถูกไหมพระเจ้าก็บอกว่าให้พูดว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นก็คือ I am that I am นะครับ ตรงกับภาษาฮิบรูเนาะก็คือคำว่า Haye Asher Heye นะครับ ซึ่งคำว่า I am เนี่ยมันคือภาษาฮิบรูคำที่ 1961 นะครับ ซึ่งก็คือตัวยาเวนั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า I am เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่า มันแสดงถึงสิ่งที่พระเจ้าเป็นนะครับ ก็คือพระเจ้าเนี่ยเป็น self existence และก็ self sufficient being ก็คือพระเจ้าสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองได้นั่นเอง และคำว่า I am คำนี้นะครับ ก็นำไปสู่ตัวอักษร 4 ตัวเนาะที่เรียกว่าเป็น Tetragrammaton นะครับ Y H W H หรือภาษาฮิบรูอ่านว่ายศเฮวาเฮนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อชาวยิวเนี่ยเวลาเขาเจอตัวอักษร 4 ตัวเนี้ย เขาจะเลี่ยงนะครับ เขาจะเลี่ยงไม่อ่านตัวอักษร 4 ตัวนี้ เพราะเป็นการเอ่ยนามพระเจ้าแบบไม่สมควร เขาจะเรียกคำคำนี้ว่าเป็นอาโดนายนะครับ ซึ่งเวลานำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ใช้ตัวอักษร 4 ตัวเหมือนกัน ก็คำว่า Lord นะครับ L O R D เป็นตัวใหญ่ทั้ง 4 ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องเจอภาษาอังกฤษคำว่า L O R D ตัวใหญ่ 4 ตัวเนี่ย ก็ให้ทราบว่านั่นคือคำว่า ยศเฮวาเฮนั่นเองนะครับซึ่งพอมาแปลเป็นภาษากรีกนะครับภาษากรีก ฉบับเซปทัวจินเนี่ยชาวยิวก็ยัง รักษาคำคำนี้ไว้โดยใช้คำว่าคูริออส แปลแทนคำว่ายศเฮวาเฮนะครับซึ่งคูริออสก็แปลว่าเจ้านายหรือแปลว่าลอร์ดนั่นเอง ซึ่งจุดที่น่าสนใจคืออะไรไหมครับก็คืออยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อ57ถึง59เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพวกยิวเนี่ยถามพระเยซูว่าท่านเนี่ย ยังอายุไม่ถึง50ปีเลยเคยเห็นอับราฮัมแล้วหรือ พระเยซูก็ตอบว่า เราบอกความจริงว่าก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็น ก็คือ I am นั่นเอง พอพระเยซูพูดว่า I am นะครับ I am ซึ่ง ชาวยิวเนี่ยเขาเข้าใจว่าพระเยซูเนี่ยฮะ ใช้คำว่า I am เลยเหรอมันช่างบังอาจนักนะครับในข้อ59เนี่ยชาวยิวก็จะเป็นไงหยิบก้อนหินขึ้นมาเพื่อจะขว้างพระเยซูนั่นเองเพราะว่าพระเยซูกำลังทำในสิ่งที่เหมือนกับหมิ่นประมาทพระเจ้านะครับเรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็น I am นั่นเองนะครับนี่คือที่มาของคำว่ายาเวอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำว่ายาเวก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยเปิดเผยกับโมเสสนะครับว่าพระองค์เนี่ยมีชื่อว่ายาเวหรือ I am ซึ่งคำว่า I am เนี่ยถูกกล่าวซ้ำโดยพระเยซูอยู่หลายครั้ง ในพระคัมภีร์ใหม่ใช่ไหมครับ แต่ทำไมคำว่ายาเวเนี่ยหรือตัวอักษร4ตัวยศเฮวาเฮเนี่ยกลับไม่เคยปรากฏอยู่เลยในคัมภีร์อัลกุรอาน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ก็มีนักวิชาการมุสลิมบางท่านนะครับก็พยายามโยงคำว่ายศเฮวาเฮเนี่ยหรือว่ายาเวเนี่ยกับคำว่าออฮายูแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเท่าไหร่นะครับประการที่2นะครับคือ being มุสลิมเชื่อว่าอัลเลาะห์มีลักษณะเป็นแบบเตาฮีด ก็คือเป็น one being และ one person นะครับในขณะที่คริสเตียนเนี่ยเชื่อว่ายาเวมีลักษณะเป็นแบบตรีเอกานุภาพหรือ Trinity ก็คือเป็น one being แต่มี three person นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามุสลิมเนี่ยใส่แว่นเตาฮีดนะครับ มาอ่านคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย เขาก็จะสงสัยนะครับเขาก็จะไม่เข้าใจมากมายเลยนะครับซึ่งเราสามารถเห็นได้ตาม บทการพูดคุยทั่วไปเนาะระหว่างชาวคริสต์กับมุสลิมนะครับจะเจอคำถามแบบนี้จากมุสลิมประจำเลยเช่น พระเยซูอธิษฐานกับพระเจ้าได้ยังไง พระเจ้าตายได้ยังไง พระเจ้าเป็นมนุษย์ได้ยังไง พระเจ้ามีลูกได้ยังไง ทำไมพระเยซูมีความรู้จำกัด พระเยซูถูกพระเจ้าใช้มาไม่ใช่เหรอ และอีกมากมายทำนองแบบนี้นะครับ ซึ่งความไม่เข้าใจเหล่านี้เกิดจากการที่เขาใช้แว่นเตาฮีตมาอ่านไบเบิล ซึ่งสำหรับคริสเตียนเนี่ยเวลาใช้แว่น Trinity อ่านเนี่ย จะไม่เกิดความขัดแย้ง แล้วก็สามารถอธิบายทุกคำถามข้างต้นเนี่ยได้อย่างหมดเลย เพราะว่าเราอธิบายไบเบิล เราอธิบายยาเวแบบ Trinity นั่นเองนะครับ ประการที่ 3 ความสัมพันธ์ระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์ มุสลิมเชื่อว่า อัลเลาะห์เนี่ยจะเปิดเผยแผนการของพระองค์หรือ His will เท่านั้น แต่จะไม่เปิดเผยตัวตนหรือ himself กับมนุษย์นะครับ อัลเลาะห์จะไม่เข้ามาอยู่ร่วมกับสิ่งที่ทรงสร้างนะครับ จะไม่ได้อยู่ในไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ขวาแต่อยู่เหนือไปอีกนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี่ยเบื้องหลังก็คือมาจากการที่อัลเลาะห์เนี่ยมีความบริสุทธิ์นั่นเอง ในอัลกุรอานเนี่ยสอนให้ชาวมุสลิมเนี่ยเรียกและก็เรียนรู้ลักษณะของอัลเลาะห์ผ่านชื่อทั้ง 99 เมื่อเราพิจารณาดูชื่อทั้ง 99 จะเห็นว่าทั้ง 99 ชื่อเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของลักษณะมากกว่าความสัมพันธ์ มีเพียงแค่2ชื่อที่ใกล้เคียงก็คืออาวาลิที่แปลว่าเพื่อน กับคำว่าอาวาดัตที่แปลว่า loving เท่านั้นนะครับ และมากกว่านั้นเนาะอัลกุรอานยังปฏิเสธความสัมพันธ์แบบพ่อกับลูกด้วยนะครับ ในบทที่ 5 ข้อ 18 บอกว่า The Jews and the Christians each say we are the children of Allah and His most beloved ก็คือชาวยิวกับชาวคริสต์เนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นที่รักของพระเจ้า Why then does He punish you for your sins? ทำไมอัลเลาะห์จึงไปลงโทษพวกคุณเพราะความบาปล่ะนะครับ อัลกุรอานก็พูดต่อไปว่า No, you are only human like other of his own making. เปล่าเลยพวกคุณก็เป็นเพียงแค่คนเท่านั้นเหมือนกับสิ่งทรงสร้างอื่นๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า ด้วยแนวคิดแบบนี้ด้วยกรอบแบบนี้ทำให้มุสลิมเนี่ยมีมุมมองต่ออัลเลาะห์ค่อนข้างห่างไกล เป็นเหมือนกับเป็นนายกับบ่าวนะครับ นั่นคือ สิ่งที่มุสลิมมอง ในทางตรงข้ามนะครับ คริสเตียนมองว่ายาเวเนี่ย จะเปิดเผยแผนการของพระองค์ His will และเปิดเผยตัวพระองค์เองด้วย himself กับมนุษย์ด้วย โดยการที่พระองค์เนี่ย ส่ง second person หรือพระเยซูเนี่ยมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ให้มนุษย์ได้สัมผัสถึงความรักของพระยาเวผ่านการที่พระเยซูเนี่ยมาเสียสละบนกางเขนนั่นเองนะครับ ซึ่งมุมมองแบบนี้ ทำให้ คริสเตียนเนี่ยมองยาเวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันนะครับ มีความสัมพันธ์ต่อกัน เป็นแบบพ่อกับลูกมากกว่านะครับ ซึ่งมันถูกบันทึกในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ12เนาะบอกว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์จะประทานสิทธิให้เป็นบุตรนะครับ ให้เป็นลูกของพระเจ้านั่นเองนะครับ ประการที่4 บทบาทของพระเจ้า มุสลิมเชื่อว่าอัลเลาะห์เนี่ยมีบทบาทเป็น ผู้ออกข้อสอบนะครับหรือมีหน้าที่คือทดสอบมนุษย์นั่นเองโดยมนุษย์เนี่ยเป็นผู้เข้าสอบหากเราสอบผ่านทำได้ดีก็จะได้รางวัลถ้าเราสอบไม่ผ่านเราก็จะ สูญเสียอะไรบางอย่างนะครับซึ่งคำอธิบายนี้มุมมองนี้ก็ใช้อธิบายว่านี่คือเหตุผลที่เราเนี่ยเกิดมาแตกต่างกันนะครับเพราะว่าการทดสอบนั้นแตกต่างกันนั่นเอง นะครับ คำว่าอิสลามเนี่ยมันแปลว่ายอมจำนน คำว่ามุสลิมแปลว่าผู้ยอมจำนนเห็นไหมครับก็คือตัวชื่อเนี่ยก็หมายถึงการยอมจำนนต่อการทดสอบต่างๆที่อัลเลาะห์จะประทานให้มานะครับดังนั้นเนี่ยในกรอบของมุสลิมเนี่ย มนุษย์ ต้องเรียนรู้น้อยๆ2อย่างนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องเชื่อหรืออากีดะห์นะครับ กับสิ่งที่ต้องทำหรือชาริอะห์นะครับเพื่อทำให้ผ่านการทดสอบนั่นเอง สิ่งที่ ต้องเชื่อเนี่ยก็มีหลายอย่างพอสมควรนะแต่มี6สิ่งที่เป็นแก่นของความเชื่อของอิสลามซึ่งเราเป็น Six Article of Faith นะครับก็ได้แก่อะไรบ้างครับ เชื่ออัลเลาะห์หนึ่งเดียว เชื่อท่านนบี เชื่อคัมภีร์ เชื่อทูตสวรรค์ เชื่อวันพิพากษาแล้วก็เชื่อในลิขิตนะครับหรือว่าอัลเคดานะครับก็คือ6อย่างที่ต้องเชื่อ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่ก็มี5สิ่งที่ถือว่าเป็น five pillars of Islam นะครับก็มีอะไรบ้าง1คือกล่าวชาฮาดะห์นะครับคือกล่าวต้อนรับอิสลามใช่ไหมครับ2คือ ทำละหมาด5ครั้งต่อวัน3คือ ถือศีลอดในช่วงรอมฎอนนะครับแล้วก็4คือบริจาคทรัพย์หรือถวายสักกัดนะครับอันที่5คือเดินทางไปแสวงบุญที่เมกะนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่มุสลิมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยต้องทำแล้วก็ต้องเชื่อเพื่อทำให้ผ่านการทดสอบเหล่านี้นะครับในขณะที่มุสลิมเชื่อว่าอัลเลาะห์ สร้างมนุษย์เพื่อมาถูกทดสอบ แต่คริสเตียนเชื่อว่ายาเวเนี่ยสร้างมนุษย์มาเพื่อต้องการมีความสัมพันธ์ด้วยดังนั้นเนี่ยยาเวก็จึงสร้างให้มนุษย์เนี่ยมีเขาเรียกว่า เจตจำนงเสรีนะครับหรือ free will เพื่อให้มีอิสรภาพในการที่จะเลือก และมนุษย์เนี่ยก็ใช้อิสรภาพนี้ในการไม่เชื่อฟังและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะครับ และผลของการไม่เชื่อฟังยาเวของมนุษย์เนี่ย ทำให้มนุษย์เนี่ยถูกแยกออกจากยาเวนะครับซึ่ง พระยาเวเนี่ยเป็นแหล่งแห่งชีวิตดังนั้นการแยกออกจากพระยาเวเนี่ยจึงนำไปสู่ความสูญเสียชีวิตหรือความตายนั่นเองนะครับดังนั้นการทำบาปเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทำผิดต่อพระยาเวเท่านั้นแต่เป็นการปฏิเสธแหล่งแห่งชีวิตด้วยนั่นเอง และไม่มีทางใดเลยที่คนเนี่ยจะแก้ไขความบาปนี้ได้ นอกจากผ่านการให้อภัยและการขอโทษเท่านั้น การทำดีไม่สามารถยกเลิกผลของความที่ทำได้นะครับ ต้องให้พระยาเวเนี่ยให้อภัยเท่านั้นนะครับ และการให้อภัยแบบนี้และการที่เรากลับใจใหม่นั้น มันจึงเป็นการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับยาเวอีกครั้งหนึ่ง และทำให้มนุษย์เนี่ยกลับไปหาแหล่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยข่าวดีคืออะไร ข่าวดีคือยาเวเนี่ยได้เข้าหามนุษย์เองเลยนะครับ ผ่านทาง second person หรือผ่านทางพระเยซูนั่นเองนะครับ ยาเวก็ทำการสร้าง the way ผ่านทางพระเยซู เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามากลับมาหาพระยาเวได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 4 อย่างที่แตกต่างกันระหว่างยาเวกับอัลเลาะห์นะครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่แตกต่างกัน ก็จึงทำให้เราสามารถพูดได้ว่า ทั้งคริสเตียนและก็ทั้งมุสลิมเนี่ยมีความเข้าใจลักษณะของพระเจ้าแตกต่างกัน แม้ว่าจะมองไปที่พระเจ้าองค์ก็ตามแต่นะครับ และนอกจากนี้ยังมีคำแตกต่างอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสอนนะครับ เรื่องหนทางของความรอดนะครับ ยังมีอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึงที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วคริสเตียนมองว่าความแตกต่างนี้เกิดจากความเข้าใจผิดของท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ มุสลิมก็บอกว่าความแตกต่างนี้เกิดจากการที่คริสเตียนเนี่ยบิดเบือนไบเบิลนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะ ผมในฐานะคริสเตียนใช่ไหมครับ ผมก็ย่อมมองในกรอบแบบคริสเตียนถูกไหมครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ในกรอบของนักวิชาการเนี่ย ผมว่าไม่ง่ายนะครับ ที่จะบอกว่าใครเชื่อผิดเชื่อถูก แต่อันหนึ่งที่ผมกล้าสรุปได้คือว่า ถ้ามุสลิมเชื่อถูก ก็แปลว่าคริสเตียนเชื่อผิด และในตอนเดียวกันนะครับ ถ้าหากคริสเตียนเชื่อถูก ก็ย่อมแปลว่ามุสลิมเชื่อผิดเช่นกัน หรือเป็นไปได้ที่จะผิดทั้งคู่ แต่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกทั้งคู่นะครับ ขอพระเจ้านำทางทุกท่านนะครับ ให้ไปเจอพระเจ้าที่แท้จริง สวัสดีครับ